ครูจะขึ้นต้นด้วยโชคลาภให้กับคุณ ฟังให้ดีนะคะ ทำไมครูให้เบอร์โชคลาภขึ้นหน้าด้วยโชคลาภ ตัวต่อไปครูจะให้ เสน่ห์กับคุณ โชคลาภมหาเสน่ห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รวยมหารวยจดไว้นะคะเบอร์ที่ครูจะให้คุณเบอร์นี้เป็นเบอร์โชคลาภ เสน่ห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรวยมหารวย นะคะ เบอร์นี้รวมกันทุกคนค่ะแล้วที่สำคัญนะคะในเบอร์นี้ เบอร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกับเบอร์ของสุขภาพจะเป็นอันเดียวกันนะคะจะรวมอยู่ในอันเดียวกันนะก็จะเป็น โชคลาภ เสน่ห์ สุขภาพดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็รวยมหารวย นะคะแล้วเบอร์นี้ครูให้ไปแล้ว1วิธีการง่ายมากค่ะทุกคน ให้คุณน่ะเห็นเบอร์นี้เหมือนที่คุณเห็น456อะค่ะ456เปิดกระเป๋ามาเห็น456เมื่อไหร่ที่คุณจะโทรศัพท์ ไปหาใครก็ตามให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วเบอร์ที่คุณโทรอยู่เนี่ย คือเบอร์นี้ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะติดไว้ที่มือถือหรืออาจจะท่องไว้เวลาคุณจะโทรหาใครหรือจะติดต่อใครให้คุณเห็นเบอร์นี้ให้บ่อยที่สุดให้คุณเชื่อได้ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของคุณจริงๆนะคะเพราะคุณจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์แบบเยอะ เหมือนกันทำไมคนเปลี่ยนเบอร์เราไม่ได้ผลเพราะคุณไม่เคยรู้สึกกับเบอร์ที่คุณใช้เลยเข้าใจไหมมันจึงไม่ได้ส่งผลอะไร เพราะสมัยนี้ค่ะมันไม่เหมือนสมัยก่อนเธอเบอร์โทรเธออะไร 0819700605 คุณจะจำได้เลย เพราะทุกคนเราจะจำเบอร์มือถือตัวเองเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยจำกันแล้วค่ะก๊อปปี้วางค่ะก๊อปปี้ส่งค่ะทุกวันนี้เบอร์โทรกูเบอร์อะไรวะยังจำไม่ได้เลยค่ะเพราะเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเหมือนสมัยก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเบอร์นี้จะต้องเป็นเบอร์ที่คุณใส่ใจอะค่ะเป็นเบอร์ที่คุณเข้าใจว่าเป็นเบอร์ของคุณจริงๆนะคะเพราะเขาจะทำให้ชีวิตคุณเฟื่องฟู นะโอเคนะอ่ะจดค่ะให้เบอร์นะคะ3ตัวแรกคุณจะใส่อะไรแล้วแต่เลยถ้าเป็นครูคุณใส่456นะคะ เลขที่ครูจะให้คุณและให้คุณใช้ใช้ไม่ใช้แล้วแต่คุณนะคะคือ26 24 956ค่ะ26 24 956นี่คือเบอร์ประจำตัวเป็นเบอร์เมตตาที่ครูให้คุณนะคะเป็นเบอร์แห่งการเมตตาค่ะครูให้เบอร์คุณนะคะไม่มีเครือข่ายค่ะเพราะเครือข่ายของเราเป็นเครือข่ายของความเมตตาคุณได้เบอร์โทรศัพท์แล้วนะทีนี้คุณอย่าเว่นเวอร์ว่าเบอร์โทรศัพท์ทำให้คุณป่วยเบอร์โทรศัพท์ทำให้คุณไม่มีเงินเบอร์โทรศัพท์ทำให้อย่างนี้มีคนมาทักว่าเบอร์โทรศัพท์หนูเป็นอย่างนั้นมีคนมาทักว่าเธอโทรศัพท์หนูเป็นอย่างนี้ คุณมีเบอร์มงคลยิ่งกว่าเบอร์ที่คุณใช้จริงตอนนี้นะคะ2624956นะคะเป็นเบอร์มงคลมากค่ะ ลองดูค่ะ เบอร์นี้ คุณใช้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามทุกคนมันเหมือนเสริมกันอะมันเหมือนจิ๊กซอว์ค่ะเข้าใจเนาะเรามีน้ำหอมเกี่ยวกับการบูชาเทพเรามีท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองเวลาเดินทาง เรามีองค์พระพิฆเนศเรามีองค์เทพทั้งหลายทั้งปวงที่เราเคารพนับถือบูชามาเพื่อช่วยส่งเสริมชีวิตเราให้ดีทุกมิติ แล้วจะแปลกอะไรที่เราจะมีเบอร์เมตตา ไม่แปลกค่ะ เบอร์เมตตาคือตัวเลขแห่งความเมตตานั่นแหละทุกคนเป็นตัวเลขเสริมชีวิตนะคะครูเชื่อว่าไม่มีใครเคยให้คุณ นะคะแต่ครูได้เบอร์นี้มาจากความเมตตาค่ะทุกคนได้จาก การเรียนรู้การไปเรียนการรู้ศาสตร์นะคะแล้วครูไม่ทำให้พวกคุณเหนื่อยเลยนะเบอร์นี้จะไม่ทำให้คุณเหนื่อยนะคะไม่มังกรไม่หงไม่อะไรทั้งสิ้นแต่คุณจะได้ตามกำลังของคุณจริงๆบางคนไปเอาเลขหงเลขมังกรแต่กำลังไม่ได้คุณรู้ไหม ครูเคยเห็นและเพื่อนครูก็เล่าให้ฟังเขาทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆ ขายของอะไรธรรมดาแล้วเขาอะไปซื้อเบอร์แพงมากเป็นเลขมังกรเลขใหญ่เหนื่อยใส่ตัวแทบขาดแต่ไม่ได้รวยอะไรเลยเหนื่อยอย่างเดียวเพราะมันไม่มีพลังบุญนะคะมันยังไม่มีพลังบุญหนุนนำมันยังไม่มีพลังพอที่จะได้ใช้เลขหงมังกรครูอะค่ะในวันที่ครูเปลี่ยนตัวเลขเองครูยังไม่ใช้หงมังกรเลยเห็นไหมคะครูไม่ใช้หงมังกรเลยเพราะครูไม่อยากเหนื่อยครูบอกตัวเองว่าครูต้องรวยแบบไม่เหนื่อยง่ายๆสบายๆในศาสตร์ที่ครูเรียนมานะคะครูเรียนศาสตร์ตัวเลขเรียนศาสตร์หมอดู เรียน NLP นะคะทุกคนเรียน NLP เรียนกฎแรงดึงดูดเรียนทุกอย่างค่ะ